เอาล่ะ เราได้เวลามาอมยิ้มก่อนนอนกับมาดามสุกันแล้วนะคะ วันนี้มาดามของเราก็มาพร้อมกับเรื่องน่าลุ้นของหมากปริญค่ะ จะใช่เรื่องหัวใจหรือเปล่านะ ไปดูกันค่ะ
ถึงแม้ว่าหัวใจของมาดามมันจะมีดวงเดียวนะคะ แต่ก็พร้อมซอยถี่ยิบให้หนุ่มๆในสังกัดค่ะ แบบว่าเดี๋ยวคนอื่นน่ะจะคิดว่ามาดามอ่ะรักแต่หนุ่มเจมส์จิอยู่คนเดียว บอกตรงๆเลยนะคะ ว่าหมากปริญน่ะมาดามก็ยัง love love อยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นนะมาดามไม่ไปนั่งกัดฟันลุ้นหนุ่มหมาก ร้องเพลงให้จบอยู่ข้างเวทีแบบนี้หรอกค่ะ
มองคุณก็ไม่เห็นใคร ทำไมต้อง ท่อนจะร้องแม่ทุกทีเลยร้องแม่ทุกทีเลย นึกสักนิดก็คงรู้กัน คุณก็รู้ว่าใคร ดีนะไม่ล่มเกือบแล้วเกือบแล้ว
ก็บอกแล้วว่าอย่ามัวแต่ไลน์คุยกับสาวคิม โอ๊ย มัวแต่คุยกับสาวๆคนอื่นอยู่ จะได้มีเวลาท่องจำเนื้อเพลงให้ขึ้นใจ วันหลังจะได้ไม่ผิดอีกยังไงล่ะจ๊ะ
ห่วงคุณเหมือนเดิม